กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่อง และ FC ที่รักทุกท่านครับ มาใหม่ๆสวยๆเลยครับ EP ที่ 13 ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นพระสังกัจจายยืนครับ หล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 2ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เหรียญหล่อโบราณหลังยันครับ ที่ระลึก2462ครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 3ครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อนุ่มๆนวลนวลแก่งแก่งมันๆเลยครับ รายการที่ 4ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อเปียกทองคำครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ 5ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ รายการที่ 6ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่ 7ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมครับ เนื้อเปียกทองคำครับ เนื้อออกเนื้อทองลูกบวบเลยครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่ 8 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับลงรักเก่าครับ นวลนวลนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่ 9 ครับเป็นพระล่วงครับ หลังรางปืนครับเนื้อชินตะกั่วครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่ 10 ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นๆเลยครับ รายการที่ 11 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ อำเภอโพทะเลครับจังหวัดพิจิตรครับ น่าจะเป็นรุ่นปืนแตกครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ เก่าๆดำๆมันๆเลยครับ รายการที่ 12 ครับเป็นหล่อโบราณพระพุทธชินราชพิมพ์สองหน้าครับ ใต้ฐานต่อโค้ดอกเราธรรมจักรครับ หล่อโบราณพระพุทธชินราชครับ รายการที่ 13 ครับเป็นพระสมเด็จทรงไก่ครับ เนื้อผงเก่าๆแน่นๆ แก่งๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ สมเด็จทรงไก่ครับ รายการที่ 14 ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ รายการที่ 15 ครับเป็นหล่อโบราณพุทธกวักครับ หลวงพ่อทบครับ อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ เก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่16ครับเป็นพระขุนแผนเนื้อดินครับ น่าจะเป็นขุนแผนไข่ผ่าซี่ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่17ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่18ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆมันๆแตกลายงาเลยครับ รายการที่19ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกครับ ปืนแตกเสียนบาทครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่20ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อเปียกทองคำครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่21ครับเป็นเหรียญองค์พ่อจตุคามครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อทองคำหรือเปล่าครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เหรียญองค์พ่อจตุคามรามเทพครับ รายการที่22ครับ เป็นปางนาคปกครับ เนื้อชินตะกั่วหลังลายผ้าครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับ รายการที่23ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ พิมพ์สองหน้าครับ สวยสวยคมคมเลยครับ บาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่ 24 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตก เสียนบาทครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มี2องค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกครับ รายการที่ 25 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับ ลงรักเก่าๆเนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ แน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่ 26 ครับ เป็นพระเนื้อชินตะกั่วหลังลายผ้าครับ เนื้อชินตะกั่วสนิมแดงครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่ 27 ครับเป็นพระปางลีลาครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ รายการที่ 28 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับรุ่นปืนแตกครับ เนื้อเปียกทองคำครับ ปืนแตกเสียนโตครับ รายการที่ 29 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลครับ ลงรักเก่าๆเลยครับมวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ300 บาทบางบางเบาๆครับ รายการที่ 30 ครับ เป็นพระพุทธชินราชครับใบเสมาครับ ด้านหลังเป็นลายผ้าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับออก ชินเงินเลยครับ รายการที่ 31 ครับเป็นพระท่ากระดานครับ เนื้อชินตะกั่วครับ เป็นพระกุครับ รายการที่32ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อเปียกทองคำครับ แวววับจับตาเลยครับ รายการที่33ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ ลงรักปิดทองครับ รายการที่34ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เปียกทองคำครับเหลืองเหลืองมันๆเลยครับ หรือจะเป็นทองคำครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับ สวยๆยาวๆไปเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่1ครับ เป็นพระสมเด็จครับพิมพ์ก้างปลาครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่2ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ ใต้ฐานตัวทอครับ รายการที่3ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับ เนื้ออันปาก้าครับใต้ฐานจานยันครับ รายการที่4ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับตอกโค้ดดอกจันครับน่าจะเป็นสายใต้ครับ เนื้อโลหะออกทองแดงเถื่อนเลยครับ รายการที่5ครับเป็นพระปิดตาครับ งาแกะหรือเปล่าครับ จานอักขระเลขยันต์เลยครับด้านหลังครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ ปิดตาเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 6 ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันครับ2469ครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถครับ รายการที่ 7ครับ เป็นพระล่วงครับเนื้อชินสนิมแดงครับ พระล่วงหลังรางปืนครับ เก่าๆเลยครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่ 8ครับเป็นพระปิดตาครับเนื้อผงคุกลักเก่าครับ รายการที่ 9ครับเป็นพระกิ่งครับ พระกิ่งพิมพ์แต่งครับ ใต้ฐาน จานอักขระเลขยันต์ครับ ตอกหมายเลขนัมเบอร์ครับ95ครับ พระกิ่งพิมพ์แต่งสวยครับเนื้อมันๆเก่าๆเลยครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับอุดกิ่งด้านข้างครับ ใต้ฐานตอกหมายเลขนัมเบอร์ครับ114ครับ รายการที่ 10ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อผงเก่าๆมันๆเลยครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆมาใหม่ๆเลยครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับราคาสบายกระเป๋าครับ ขอบคุณครับ